ว่าที่บ่าวสาวแพนเค้กสารวัตรหมีควงคู่เข้าวัดกราบพระแก้วมรกต ก่อนหน้านี้ทั้งแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมีก็ได้โพสต์ตุ๊กตาหมีใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่กัน พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เรื่องราวดีๆของแพนหมี และแพนเค้กสารวัตรหมีนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้างานแต่งแล้ว โดยทั้งคู่นั้นได้เล่าว่า จากรูปตุ๊กตาหมีสองตัวที่ทุกคนนั้นได้เห็น ได้มาคอนเฟิร์มว่าจะมีเรื่องราวดีๆ สารวัตรหมีกล่าวก็เป็นเรื่องราวชีวิตของเราสองคน แพนเค้กพูดต่อก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราเสมอ รักและติดตามกันมาโดยตลอดเช่นกัน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงาน การวางแผนสิ่งต่างๆสำหรับงานแต่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ และล่าสุดก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเช่นกันล่ะค่ะ เมื่อแพนเค้กและสารวัตรหมีนั้นได้แต่งชุดไทยสวมสูทสวยหล่อเข้ากราบสักการะพระแก้วมรกตเพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตคู่โดยแพนเค้กนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า ขอบพระคุณครูบิ๊กนะคะสำหรับชุดไทยงดงาม ผ้าเข้มค่ะ ผ้ายกเงินยกทองลายริ้ว สบายลายดอกไม้ ปักดิ้นเลื่อมทองไหมสี สีชมพูเขียว น่ารักแบบที่แพนชอบเลยค่ะ และขอบคุณที่จัดเตรียมได้อย่างงดงามค่ะ สวยสง่าดูดีทั้งคู่เลยล่ะค่ะ สมกับเป็นกิ่งทองใบหยก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ